안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่ติดตามเรามาจนถึงเดือนที่ ห้า ของการไปหาหมอธิติกรคลินิกนะคะ ก็คือไปรักษาสิวที่ธิติกรคลินิกสาขาขอนแก่นนั่นเอง เย้ สำหรับเดือนนี้นะคะ นี่ก็คือเพิ่งกลับมาจากคลินิกเลยนะคะ อ่ะ ดูสภาพเดือนนี้ค่ะ สภาพหน้า เมื่อกี้เพิ่งเลเซอร์มานะคะ เลเซอร์ ไอ บี เอ็ม ไอ บี แอล อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ อ่ะ เพิ่งเลเซอร์มาก็จะแบบแดงๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็รอยสิวเหมือนเดิม อืม เดือนนี้เดือนที่ห้านะคะ ของการไปหาคุณหมอนะ เดือนนี้นะคะก็ ไปด้วยแป๊บนึงนะ โอเค เดือนนี้นะคะ เดือนที่ห้าของการไปหาหมอธิติกรนะคะ ก็จะเป็นรอบคุยฮอร์โมนนะ เรามาคุยฮอร์โมนกันในเดือนนี้นะคะ ก็ ไปตั้งแต่ประมาณบ่ายสองสิบห้านะคะ จนถึง เอ่อ ออกจากคลินิกประมาณเกือบหกโมงเย็นนะคะ จริงๆแล้วอบรมประมาณถึงห้าโมงเย็นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอรับยาแล้วก็รอไปเลเซอร์นะคะ ก็แล้วแต่หมอจะสั่งทำอะไรอะ บางคนอาจเลเซอร์ บางคนอาจกดสิวอะไรอย่างงี้นะคะ เดือนนี้เราก็ได้เลเซอร์อีกแล้วค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากอาทิตย์ที่แล้วเป็น ซี โอ ทู ก็มาเป็น ไอ บี เอ็ม ประมาณนี้แหละ เราจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ น่าจะประมาณนี้เนาะ เดือนนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ว่าเรามีเงินมัดจำ เอ่อ จองคิวคุณหมอไป ห้าร้อย นะคะ เดือนนี้เราก็เลยต้องจ่ายแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ จริงๆยอดมันก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ แต่ว่าเดือนนี้เราได้จ่าย เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท เพราะว่าเดือนที่แล้ว มัดจำคุณหมอไว้ ห้าร้อย นะคะ มัดจำคิวนะ คิวการคุยฮอร์โมนนะคะ การคุยฮอร์โมนก็คือต้องมัดจำคิวนะ ว่าจะมาจริงๆนะคะ ห้าร้อย บาท ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ เรา เอ่อ ไม่ได้ปรับยานะคะ เพราะรู้สึกคุณหมอน่าจะบอกว่า เออ หน้าก็เริ่มโอเคแล้ว งั้นก็ใช้เหมือนเดิม แล้วก็ เดือนนี้จะเป็น เอ่อ ตัวของ Acne Soap นะคะ เป็นสบู่ล้างหน้า ตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ อ่ะ หนึ่ง หนึ่งขวดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท กันแดดเราเอามาอีกนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ เป็นยา นี่นะคะ ยาม่วงเหมือนเดิม นะคะ เป็น E Isotan สิบ นะคะ Isotan สิบ สามสิบ เม็ด เหมือนเดิมนะคะ เอ่อ ตัวยาใช้ตัวยาเดิมค่ะ เป็น บี สอง นะคะ แล้วก็ เอ สอง นะคะ บี สอง ราคา เก้าสิบห้า เอ สอง หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ตัว เอ แซด นะคะ เป็นทำให้หน้าขาวแล้วก็ช่วยลดรอยนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมนะคะสำหรับเดือนนี้ก็คือคุณหมอให้ตัวตลับอันนี้มานะคะ เราบอกว่าเราคันนะคะ เรารู้สึกคันตามกรอบหน้าเนี่ยค่ะ อ่า เป็นคันกรอบหน้า แบบบางคลิปจะเห็นเราเกาอย่างนี้ใช่ไหม ใช่เราคันกรอบหน้านะคะ หมอก็เลยให้แบบ ให้ตัวนี้มาทาแก้คันนะ ทาแก้คันนะคะ ก็หมอให้ใช้ประมาณ สาม วัน หมอบอกว่าทาประมาณ หนึ่ง วันก็ ก็หายคันแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ทาเช้าเย็นนะคะ ตัวครีมเป็นแบบนี้ อันนี้คือเพิ่มเติม กลิ่น ไม่มีกลิ่นอะนะคะ อันนี้ไม่ได้เสียตังค์นะคะ อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายเงินนะ หมอก็ให้มาเฉยๆนะคะ สิริรวมเดือนนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ คุยฮอร์โมนก็จะพูดเรื่องฮอร์โมนเพศนะคะ ใน ในส่วนของผู้หญิงแล้วก็ส่วนของผู้ชายนั่นเองนะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะเดือนนี้ ถือว่าดีนะคะ ก็ได้ทำเลเซอร์อีกแล้วนะคะ ก็หวังว่าในสัปดาห์หน้า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่สัปดาห์หน้า ในเดือนหน้านะคะ ก็จะได้ทำเลเซอร์อีก หมอก็บอกว่า เออ เราแบบทาครีมที่มันเป็นประหลอดกับสเตียรอยด์เยอะ แต่ว่าดีที่หน้าไม่เยินมากนะคะ ใช่ เราทราบนะคะว่าทาอันไหนเป็นแบบประหลอดเป็นสเตียรอยด์อะไรเงี้ย หมอบอกว่า อืม หน้าไม่เยินมากก็ยังถือว่าดีอย่างนี้นะคะ โอเค ไว้เดือนหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ